สถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักบริการสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก่อตั้งเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยได้รับการโอนที่ดินอาคารและทรัพย์สินจากนิคมสร้างตนเองปรือใหญ่ ซึ่งถอนสภาพและปรับปรุงให้เป็นศูนย์ฝึกอาชีพคนไร้ที่พึ่ง ชื่อว่าศูนย์ฝึกอาชีพขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ให้การสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานเป็นสถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่ เนื่องจากกรมประชาสงเคราะห์ได้เปลี่ยนแนวทางให้ศูนย์ฝึกอาชีพเป็นสถานสงเคราะห์เพื่อให้สามารถรับคนขอทาน ไร้ที่พึ่ง วิกลจริต พิการหรือมีโรคจิต ซึ่งไม่สามารถประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งได้ และไม่สามารถเลี้ยงชีพอย่างอื่นได้ ตามระเบียบกรมประชาสงเคราะห์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเปลี่ยนเป็นระเบียบกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ว่าด้วยการสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งในสถานสงเคราะห์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันสังกัดสำนักบริการสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ดำเนินการตามพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานที่ตั้งเลขที่ หกสิบเก้า ถนนขุขันธ์โคกตาล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองฉลอง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่โดยประมาณ สามร้อย ไร่ สถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่ ห่างจากจังหวัดศรีสะเกษไปทางทิศใต้ ระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตร ห่างจากชายแดนกัมพูชา ห้าสิบสาม กิโลเมตร สามารถให้บริการตามกลุ่มเป้าหมายได้ สองร้อยยี่สิบ คน ปัจจุบันมีผู้รับบริการณวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ห้าสิบแปด ทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า คนประกอบด้วย ชาย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน และหญิง หนึ่งร้อยสิบสอง คน แยกเป็นประเภทได้ดังนี้ ประเภทไร้ที่พึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ประเภทเร่ร่อน จำนวน หกสิบสาม คน ประเภทขอทาน จำนวน สิบสอง คน ประเภทสมัครใจ จำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบห้า คน อัตรากำลังณวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำโดยผู้บริหาร นายปรเมศแจ้งไพศาล ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่ มีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง คน แยกเป็นชาย สิบสอง คน และหญิง สิบ คนดังนี้ ข้าราชการ สาม คน ลูกจ้างประจำ สาม คน พนักงานราชการ สี่ คน ลูกจ้างชั่วคราว สอง คน และลูกจ้างเหมาบริการ สิบ คน ภารกิจหลัก วัตถุประสงค์ เป้าหมาย การดำเนินงาน ให้การอุปการะเลี้ยงดูคนไร้ที่พึ่ง คนเร่ร่อน ขอทาน และผู้ป่วยโรคจิตทั้งชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีญาติดูแล ไม่มีที่พักอาศัย ขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือไม่สามารถอยู่กับครอบครัวได้ ให้ได้รับบริการด้านปัจจัยสี่ การบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกาย ด้านสังคม ด้านการแพทย์ ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านอาชีพ ด้านอาชีวบำบัด เพื่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้ สามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัว เพื่อเตรียมความพร้อมออกสู่สังคมภายนอก วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานจัดบริการสวัสดิการสังคม แก่คนไร้ที่พึ่งอย่างมีมาตรฐาน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันธกิจ หนึ่ง พัฒนารูปแบบการจัดบริการสวัสดิการสังคมแก่กลุ่มเป้าหมาย สอง พัฒนาหน่วยงานให้มีมาตรฐานการจัดบริการสวัสดิการสังคม สาม ส่งเสริมสนับสนุนเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดบริการสวัสดิการสังคม และ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การจัดบริการภายในสถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่ มีดังนี้ การบริการปัจจัยสี่ หนึ่ง เลี้ยงอาหารวันละสามมื้อ สอง จัดที่พักอาศัยให้เป็นอาคารนอนรวม พร้อมห้องน้ำ แบ่งเป็นเขตชาย เขตหญิง สาม บริการเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน และมีอุปกรณ์การซักฟอกให้พร้อม สี่ บริการยารักษาอาการจิตเวช ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเจ็บป่วยเล็กน้อย และนำส่งโรงพยาบาลในกรณีเจ็บป่วยหนัก และ ห้า แจกจ่ายของใช้ประจำวัน เช่นสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม แป้ง ผ้าอนามัย การฟื้นฟูสมรรถภาพได้แก่ หนึ่ง ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ด้านการรักษาพยาบาล ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่งานพยาบาลชายและหญิง ไว้ให้การดูแลรักษาปฐมพยาบาลเจ็บป่วยเบื้องต้น ฟื้นฟูสมรรถภาพด้านร่างกาย การทำกายภาพบำบัด การออกกำลังกายทุกเช้า การรับการตรวจสุขภาพผู้ป่วยจิตเวชร่วมกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานี และโรงพยาบาลขุขันธ์เป็นประจำทุกเดือน โดยได้จัดให้มีการฝึกอบรมบุคลากรเบื้องต้น ในการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้น สอง ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการศึกษา จัดให้ผู้รับการสงเคราะห์ได้มีโอกาสได้ศึกษาทักษะด้านอาชีพ โดยประสานกับหน่วยงานเครือข่าย เช่น ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอขุขันธ์ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ครูสอนภาษาอังกฤษชาวต่างชาติ มาสอนทักษะด้านภาษาอาเซียน เพื่อให้มีความรู้ในการดำรงชีวิตและการพึ่งตนเอง ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน และการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นในสังคม สาม ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ อาชีวบำบัด บริการฝึกอาชีพในลักษณะอาชีวบำบัด เพื่อเพิ่มทักษะในวิชาชีพ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้ออกกำลังกาย และบำบัดอาการทางจิตได้แก่ การทำพรมเช็ดเท้า การทำการบูน การจักสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำอิฐบล็อก การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสุกร การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงโคกระบือ สี่ ด้านสังคม อารมณ์ และจิตใจ ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญทางศาสนา ทางสังคมและประเพณี เช่น การจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ การจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ วันลอยกระทง การจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวา การจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ การจัดกิจกรรมเวียนเทียนเข้าพรรษา การจัดกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา เพื่อให้ผู้รับการสงเคราะห์ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เพื่อให้ผู้รับการสงเคราะห์ได้สนุกสนาน รื่นเริงตามประเพณี เกิดความเพลิดเพลิน รวมถึงการจัดกิจกรรมนันทนาการเพื่อผ่อนคลายความเครียด ส่งเสริมสุขภาพอารมณ์จิตใจ เช่น การจัดกิจกรรมดูหนังฟังเพลง การจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี การจัดกิจกรรมกีฬามหาสนุก การเล่นเกมนันทนาการต่างๆ เป็นประจำทุกสัปดาห์ ภารกิจในพื้นที่ชุมชนตามนโยบายสำนักบริการสวัสดิการสังคม กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โครงการมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่ง ผู้ประสบปัญหาทางสังคม เดือดร้อนยากจนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย โครงการมอบรถเข็น รถสามล้อโยกสำหรับคนพิการในชุมชนจำนวน ยี่สิบสอง ราย โครงการมอบเงินสงเคราะห์คนพิการจำนวน สี่สิบ ราย โครงการมอบเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากในชุมชนจำนวน เจ็ดสิบ ราย โครงการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุในชุมชนจำนวน ห้า หลัง และโครงการผู้สูงวัยใส่ใจลูกหลานจำนวน สามสิบ คน การพัฒนาองค์กร ได้จัดโครงการฝึกอบรมบุคลากรด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะการให้บริการ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งวางแผนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลหน่วยงานดีเด่น ด้านการประหยัดพลังงาน จากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ และได้ผ่านการประเมินมาตรฐานหน่วยงาน ด้านการจัดบริการสวัสดิการแก่คนไร้ที่พึ่ง การดำเนินงานตลอดระยะเวลา สี่ ปี ภายใต้การนำของนายปรเมศแจ้งไพศาล ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์บ้านนิคมปรือใหญ่ ได้มีนโยบายที่ต้องการเห็นหน่วยงานมีความเปลี่ยนแปลง มีความสะอาด สวยงาม หน่วยงานน่าอยู่ น่าอาศัย มีการทำงานที่รวดเร็ว ทั้งงานเชิงรุก เชิงรับ และเรียบร้อย ผู้รับบริการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใส กินอิ่มนอนอุ่น พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคม และกลับสู่ครอบครัว โดยได้พัฒนาหน่วยงาน พร้อมทั้งประสานเครือข่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง